เจ้าบ้าน Bangkok FC นะครับในเสื้อลายดำส้มนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับธนบุรียูไนเต็ดมาในชุดสีขาวนะครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นของเจ้าบ้านนะครับ11คนแรกวันนี้มีอนุพงศ์กิจคามครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับแนวรับใช้โกชิโอคุโบะครับภูดีบัวงามส่วนฝั่งทีมเยือนครับ11คนแรกของพวกเขามีภัทรพงศ์เพชรจรูนนะครับเกมรับใช้กิติพงษ์แสนพงศ์ครับจตุรงค์ เกมครึ่งแรกเริ่มครับเป็นทางฝั่งธนบุรีเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มได้ลุ้นต่อครับ เตะมุมทางฝั่งขวาครอสเข้ามาลูกนี้ได้หม่งโอ้โหได้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ลูกนี้นี่ไม่มีตัวประกบเลยครับและก็เป็นจตุรงค์หลงศรีภูมิครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมขึ้นมาโหม่ง พาธนบุรียูไนเต็ดขึ้นนำ Bangkok FC 1-0ครับ เปิดมากขึ้นนะครับดูกันอีกครั้งครับจังหวะเตะมุมของทางด้านธนบุรี แล้วจตุรงค์วิ่งโอ้โหวิ่งตัวเปล่ามาคนเดียวเลยครับ แล้วเจ้าตัวมีเวลาเลือกมุม โมงชนิดที่ว่า ไม่มีตัวประกบเข้ามากดดันครับ สุด ดูจังหวะประตูแรกของทางด้านธนบุรียูไนเต็ดนะครับจังหวะ หมุนขึ้นมาโมงของทางด้านจตุรงค์หลงศรีภูมิครับพดุงศักดิ์ จตวัฒน์โยนเข้ามาเอาบอลนักกีฬาโทษไอ้ซัดลูกนี้โอ้โห โอกาสได้ลุ้นใกล้เคียงคนแรกของ Bangkok FC ครับจังหวะ half volley ของลูโน่ซูซูกิครับโอ้แต่จังหวะนี้ก็ต้องยอมรับว่า บอลมันไปตกเข้าทางของบรูโน่นะครับ แต่ดูจังหวะเหวี่ยงยิงเลยครับ ไปเตะใต้บอลนิดนึงครับ ทำให้บอลมันเชิดข้ามคานไปทางด้านซ้ายครับสราวุธมีพื้นที่มีเวลาแล้วครับ เปิดลึกไปเสาสองจังหวะออกมาตัดพลาดโอ้โห เกือบเป็นประตูที่2ของทางด้านทีมเยือนครับจังหวะจบสกอร์ได้เหนือกว่านะครับดูจังหวะครอสของสราวุธครับ ฝากไปให้ที่ทางด้าน บอล บอลลือเลือกซัดลูกนี้ลงกรอบโอ้โหยังพุ่งปัดได้ครับภัทรพงศ์โอ้วันนี้ ถือว่ายังไม่มีข้อผิดพลาดเลยครับ ดูครั้งครับจังหวะฟรีคิกของมาลือทองเกลี้ยงครับ ข้ามกำแพงไปแล้วแต่ภัทรพงศ์เพชรจรูนครับ คือเจ้าตัวก็ อ่านจังหวะอยู่แล้วนะครับ จะเล่นสูตรไหนนะครับ บาลือวิ่งมาซัดลูกนี้ลูกเลียดฉลับโอ้โหภัทรพงศ์ยังไม่หลงครับซัดไปทีเดียวติดเซฟครับโอ้ แล้วจังหวะฟรีคิกของมาลือทองเกลี้ยงครับ ซัดทะลุกำแพงไปฉลับนิดนึงครับบอลเปลี่ยนทางแต่เนี่ยครับภัทรพงศ์ยังไม่หลงเลยครับทุบทิ้งออกมาได้ จังหวะ2เนี่ยภูทานซัด ไปก็ยังติดขาของทางด้านพัทรพงศ์อีกครั้งนึงครับ โกชิมองเพื่อนแล้วครอสลูกนี้ เอาละจังหวะยิงโอ้โหได้เลยครับโอ้จังหวะไม่คิดไม่ฝันครับนึกเหมือนจะเลยออกหลังไปแล้วครับแต่ภูทานเกี่ยวมาแล้วเป็นดาวด้าบอตูครับ เอาละครับประตูที่เสมอมาแล้วครับหลังจากนี้เกมจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ดูอีกครั้งครับบอลโยนมาของโกชิเหมือนจะลึกแล้วก็เลยออกแต่เนี่ยครับ เจ้าของภูทานขยันเกี่ยวกลับมาแล้ว ดาวด้า คือ จังหวะสอดเข้ามานี่ต้องบอกว่า ดูอีกครั้งจังหวะโยนของโกชิครับ ภูทานเกี่ยวมาแล้วนี่ครับจังหวะยืนของเจ้าตัวนี่ถือว่า เลยครับ เอาภูทานพลิกได้ภูทานจ่ายออกมาดาวด้ายิงยัดฉลับแล้วซัดโอ้โห เข้าไปเลยครับ พลิกนำแล้วครับบอล Bangkok FC และจังหวะบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ2หนแล้วกลายเป็น2ประตูเลยครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะประตูที่2ของทางด้าน Bangkok FC เราได้ยิงไปฉลับทางด้านจตุรงค์นะครับแล้วนี่ครับวิ่งมาพอดีพอดีครับบรรลือ สอดมาที่เสา2คนเดียวโล่งๆครับโอ้แล้วก็ เป็นประตูพลิกนำของ Bangkok FC เลยครับ ภูทานสับแล้วก็หลุดไปแล้วโอ้นี่เลือกยิงโอ้โหติดเซฟนะผมครับสุดท้ายตามซ้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ครับแม่ ช่วยทีมได้เยอะเลยครับดูอีกครั้งครับจังหวะของภูทานหญิงผ่านดวลกับพีนันมีความเร็วสปีดต้นดีกว่าแล้วได้หลุดเข้าไปยิงลูกนี้ติดเซฟของทางด้าน ได้ แล้วจังหวะเติมมาแล้วครับธนโชติดึงจังหวะแล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับแม่ ดูอีกครั้งครับจังหวะของธนโชติ ล็อกเข้าซ้ายแล้วซัดเต็มๆเลยครับลูกนี้ แล้วก็สุดท้ายครับผมรายการแข่งขันครับเป็นทางด้าน Bangkok FC ครับพวกเขาพลิกสถานการณ์กลับมาเก็บชัยชนะเหนือธนบุรียูไนเต็ดได้2-1 นะครับ
FC ก็เอาชนะธนบุรียูไนเต็ด 2-1 ก็
2 ประตูของทางด้าน บางกอกก็ต้องบอกว่า
น้องๆนักกีฬา
ทำให้พวกเขา
ผู้
กลับมาเก็บชนะในลีกได้อีกครั้งนึงครับ
ผู้ฝึกสอนผู้ติดตามทั้งหลายนะครับวันนี้ที่สนาม
ในส่วนการบรรยายนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ